ยินดีต้อนรับเข้าสู่
MaeNii Channel
ช่วงคุณแม่พาทำ วันนี้คุณแม่จะมาพาพวกเราทำอะไร
ไปดูกันเลยค่ะ Hi สวัสดีค่ะ พอเด็กอันนี้เราต้องใช้กระดาษ ไม้บรรทัด แล้วก็สี Let's do it.
ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อนคะ
เราต้องขีดเส้น
ขีดเส้น
กับไม้บรรทัด
ใช่ แล้วมารีทำอะไร มารีใช้สีอะไรคะ
สีดำ
หนูใช้สีดำขีดใช่ไหม
แต่เราไม่ต้องใช้สีดำ เราใช้สีที่อยากเอา
อ๋อ อ๋อ ใช้สีอะไรที่เราชอบก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค โอ้ คราวนี้เราเริ่มแล้ว มารีเริ่มทำอะไร อันนี้เป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
สามเหลี่ยมหรือว่า triangle ที่เราทำใช่ไหม อ้าว แล้วที่เป็น แพทเทิร์น แบบนี้ค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นพี่สาทำเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ต้องค่ะ
เราคิดเองเหรอคะ
ค่ะ
เราต้องคิดเอง แล้วมารีคิดเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ แพทเทิร์น ง่ายๆ แค่เราขีดเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นขีดเส้นง่ายๆเลย แล้ว
ง่าย
ค่ะ แล้วเราต้องทำไง ลากเส้น
ค่ะ
เลือกสีด้วย
เราต้องเลือกสีของตัวเองที่ชอบ
ส่วนใหญ่พี่สาชอบสีอะไร พี่สาชอบสีฟ้า พี่สาใส่สีฟ้าหลายอันมากเลย แล้วก็สีอะไรอีก โอ้ ตอนนี้พี่สาทำอะไร อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
พอ
พอที่เป็น เท้าใช่ไหม เป็นรูปเท้า
ค่ะ
รูปเท้า
เราตักใต้เสร็จแล้วค่ะ
สุดท้ายพี่สาต้องทำอะไรคะ
เราต้องเอาลาย
อ๋อ เอาไลน์แบบนี้ จะได้มองเห็นชัดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าว สุดท้ายเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม เย้ สำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย